สวัสดีครับ ผมชื่อเภาครับ
ของเล่นที่เภาชอบที่สุดคืออะไร
สไปเดอร์แมน
ไหน เอามาดูซิโชว์
นี่ครับ
แต่งตัวให้ดูหน่อยครับ เขาบอกว่าวันนี้เภาจะมาสอนการใส่ชุดไอรอนแมน
แต่พอ เอานี้ยังไม่ออก เอานี้ทำไม่ได้
ทำไมอ่ะ มันกลับอยู่ใช่ไหม เขาจะทำยังไงถ้ามันกลับอย่างเงี้ย <laughs> ทำอะไร
What this?
อะไรอ่ะ อ๋อ อะไรอ่ะ มันมี มันมีแสงด้วยเภา นี่เภาใส่ชุดนี้เภายังไม่รู้เหรอว่ามันมีแสง ฮะ ไหนดูซิมันมีแสง ไม่เห็นมันมีเลย
แต่พอ มันมีแต่สีขาว
ต้องกลับมันไงต้องกลับมันเอามือล้วงเข้าไป แล้วก็ดึงมันมาอีกทางหนึ่ง
เอาละ
อันนี้อันนี้ไม่ต้องล้วงสิอันนี้มันกลับอยู่แล้วอะ เราก็ล้วงอันสีขาว อันไหนที่มันกลับอยู่อันนี้ไม่กลับก็ไม่ต้องล้วง ล้วงอันที่กลับ
ตรงนี้
อือฮึ <laughs> เออเอาละเอาละ ได้ไหม
ไม่ได้
<laughs> พอต้องล้วงใหญ่ๆดิเอาทิ้งทำไมอะทิ้ง
ทำให้หน่อย
ไม่ทำทำเอง เยี่ยมอ่ะอีกข้างนึง นี่กว่าจะไอรอนแมนจะแต่งตัวเสร็จนี่เหล่าร้ายก็ ก็นั่นแหละมั้งเนี่ยฮะ เร็วนั่นแหละเข้าไปได้
เสร็จแล้ว
เอาใช่ พร้อมแล้วไอรอนแมน หันมา ของเล่นที่เภาชอบที่สุดคืออะไร
สไปเดอร์แมน
หันมา โอเค โอเค หันมา ตึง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 ฮ่าฮ่าทำมือแบบนี้ทำไมครับ บินเหรอครับฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าตึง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 ปิ้ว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 ตุ่ม ไม่ใช่สไปเดอร์แมนไอรอนแมน อ่ะเราไปทิ้งถังขยะครับ ไปเร็ว ไปครับ เอาไปทิ้งถังขยะตรงไหนครับ อ่า ฉลาดมาก นั่นแหละ ยกไปเลย เทหมดยัง Good boy very good.
สวัสดีครับ